8. เสนาสนะทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเสนาสนะทายกะเถระ พระเสนาสนะทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 45 ข้าพเจ้าได้ถวายเครื่องลาดใบไม้ แด่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะ และได้โปรยดอกโกสุมกระทำให้เป็นอุปการะ โดยรอบ 46 ข้าพเจ้าได้ใช้สอยห้องที่น่ารื่นรม มีค่ามากในปราสาท ดอกไม้มีค่ามากได้ตกลงบนที่นอนของข้าพเจ้า 47 ข้าพเจ้านอนบนที่นอนอันวิจิตรซึ่งลาดด้วยดอกไม้ และฝนดอกไม้ได้ตกลงบนที่นอนของข้าพเจ้าในขณะนั้น 48 ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายเครื่องลาดใบไม้ไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายเครื่องลาด 49 ในกัปที่ 5 นับจากกัปนี้ไป ได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ7พระองค์ พระนามว่าทิตาสันถารกะ ทรงเป็นใหญ่ในหมู่ชน 50 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระเสนาสนะทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เสนาสนะทายกะเถราประธานที่8จบ